สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมีเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องการดึงดูดเงินวิธีง่ายๆมาฝากกันค่ะ วิธีที่ว่านั้นก็คือนะคะ ให้เราใช้ธนบัตรแบงค์ละ ยี่สิบ ค่ะ เอาธนบัตรใบละ ยี่สิบ มา หนึ่ง ใบนะคะ แล้วก็เขียนข้อความแปะไว้ที่หน้าธนบัตรค่ะ ข้อความที่เราจะเขียนนั้นก็คือข้อความที่ว่าขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต ขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิตนะคะ ให้เราเขียนแปะติดไว้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ให้เราเอาธนบัตรใบนี้ไว้ตรงที่ที่เราเห็นได้บ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งในกระเป๋าสตางค์หรือว่าโต๊ะทำงาน ทุกครั้งที่เราเห็นก็ให้เราพูดประโยคนี้นะคะ ให้เราขอบคุณเงินในทุกๆจำนวน ทุกๆจำนวนที่ว่านะคะ ก็คือเงินตั้งแต่ในอดีต เงินณปัจจุบันไปจนถึงเงินในอนาคตพูดแบบนี้บ่อยๆ ซ้ำๆทุกครั้งที่เห็นธนบัตรใบนี้นะคะ